สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ ใครที่ปลูก ต้นเถาวัลย์หลงไว้ ของใครที่บ้านออกดอกแล้วมั่งคะ ปีนี้ของที่ร้านออกดอกดกมากมากนะคะ นี่กำลังติดช่อไล่ระดับกัน มีดอกบานแล้วก็มีดอกตูมเยอะไปหมด ถ้าใครเห็นอันนี้อย่าคิดว่าเป็น เถาวัลย์หลงตัวผู้นะคะ หรือดอกสีม่วงนะคะ คือเถาวัลย์หลงมีสองชนิดมีดอกสีขาวกับดอกสีม่วง จริงๆที่เรามีเนี่ยต้นที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ย เป็นเถาวัลย์หลงป่านะคะ ข้างนอกเขาเนี่ย จะเป็นสีขาว อมม่วง และข้างในนะถึงจะเป็นสีม่วง ต้นนี้เป็นเถาวัลย์หลงป่านะคะ หายากกว่าฤทธิ์แรงอาถรรพ์แรงกว่า แล้วก็ใบเขาจะเล็กกว่า ใครที่เลี้ยงดูเถาวัลย์หลงจะรู้ดีว่าใบของเถาวัลย์หลงเนี่ยโดยเฉพาะ ที่เอามาขยายขายกันตามท้องตลาดเนี่ย ใบจะค่อนข้างใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบเถาวัลย์หลง ต้นตัวผู้ต้องขออภัยที่ต้นตัวเมียเราอะ ปลูกเอาไว้แล้วพอดี มันติดไปกับไม้แย่ๆของอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็เลย ดับแนวไปเลย <laughs> แล้วก็ปีนี้ไม่มี สายพันธุ์ของเถาวัลย์หลงตัวเมียหรือดอกสีขาวเข้ามาอีกนะคะ อันนี้จะเป็นดอกของเถาวัลย์หลงตัวผู้ ซึ่งเรียกว่าดอกม่วง ดูเผินๆอาจจะเหมือนกันนะคะ แต่เดี๋ยวเราลองเอาไปเทียบดู เราจะเห็นถึงความแตกต่างของเถาวัลย์หลงตัวผู้ดอกม่วงกับ เถาวัลย์หลงป่า เด็ดมาเทียบกันเลย นี่นะคะ ข้างนอกอาจจะดูคล้ายกัน ไอ้ข้างในอาจจะดูค่อนข้างคล้ายกันหรือเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่ากลีบดอกของเขาจะบางกว่า แต่เราลองมาเทียบดูสีข้างนอก จะเห็นว่าเถาวัลย์หลงตัวผู้ที่อยู่ในมือนะคะ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงอย่างชัดเจน <laughs> ดอกของเขาจะเป็นสีม่วงอย่างค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ในขณะที่ดอกของเถาวัลย์หลงป่า แน่หลุดไป ธรรมชาติของเถาวัลย์หลงก็จะชอบลงดินให้คนข้ามค่ะ จะเห็นว่าเป็นสีขาวนวลอมม่วงนะคะ แล้วเราเดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างของใบอีกนิดนึง อันนี้ใบของเถาวัลย์หลงตัวผู้เนาะ เมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัด ดอกสีม่วงนะคะ ใต้ใบเขาจะเป็นเขาเรียกว่าลักษณะแบบนี้เรียกว่าเป็นพายประหลอดนะคะ พืชใดที่มีความเป็นประหลอดหรือมีประหลอด อาศัยอยู่กับพืชนั้นถือว่าพืชนั้นมี เทวดาหรือรักษาหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษานี่เป็นความเชื่อของคนโบราณ ลักษณะแวบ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 นะคะ เขาเรียกว่าพายประหลอด แล้วก็ เถาวัลย์หลงตัวผู้น่ะพายประหลอดจะออกเป็นสีทองหรือว่าเป็นขนสีทองทองนะคะ ส่วนตัวเมียที่ดอกสีขาวอ่ะ จะเป็น พายประหลอดสีขาว แล้วก็ขนสีขาว เดี๋ยวเราเด็ดใบไปเทียบกัน เราจะเห็นได้ว่าขนาดของใบแตกต่างกันอย่างมากเถาวัลย์หลงป่าเองก็มีหลายชนิดนะคะ จริงๆมีหลายชนิดมาก มีทั้งแบบใบกลมแบบใบเล็ก นะ แต่ก็ ฤทธิ์เหมือนกันหมด คือถ้าใครเผลอเดินข้ามในป่าก็เรียกว่า หลงงงงวยอยู่ตรงนั้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะอ่านตำราโบราณให้ฟัง จะเห็นว่าขนาดของใบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ อันนี้เป็นเถาวัลย์หลง ดอกม่วง แล้วดูด้านหลังสิ ด้านหลังของเถาวัลย์หลงป่าก็จะสีคล้ายๆกับ เถาวัลย์หลงดอกขาวเห็นไหมคะ คือดอกเขาอะเหมือนจะเป็นดอกม่วง แต่บางใบอะ เป็นเหมือนดอกขาว ในขณะที่อันนี้เป็นสีทองเห็นได้ชัดเลยเนาะ เวลาสะท้อนแดด อันเนี้ยเขาจะออกเป็นสีขาว เนี่ยนะคะ คือข้อแตกต่าง วันนี้เราก็เลยจะมาสาธิตวิธีเก็บดอกของเถาวัลย์หลง เอาไปแช่น้ำมันจันทร์ ก็เหมือนกับที่เราทำคลิป เก็บดอกไม้แย่ๆไปแช่น้ำมันจันทร์นะคะ เถาวัลย์หลงเนี่ยใช้ได้ทุกส่วน ถือว่าแรงแล้วก็มีสรรพคุณทุกส่วน แต่ก็อย่างที่บอกแล้วว่า ไม้มงคลช่วงออกดอกจะเป็นช่วงที่เขามีฤทธิ์แรงเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นในเมื่อออกดอกแล้วเราก็จะไม่พลาดโอกาสสำคัญนะคะ ก็จะเก็บไปแช่น้ำมันจันทร์กัน จะเอาเถาวัลย์หลงป่า ด้วยความที่เถาวัลย์หลงป่าเนี่ย ดอกเขาจะมีความทนกว่า แล้วก็ มีความขาวและความม่วง อยู่ในดอกเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่จำเป็นต้องมีตัวผู้ตัวเมีย จบในตอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไปแช่น้ำมันจันทร์กัน อันนี้ก็คือน้ำมันจันทร์นะคะ ลักษณะเดียวกับที่เราใช้แช่ ดอกของไม้แย่ๆวันนี้เราจะเอามาแช่ดอกเถาวัลย์หลงหาซื้อได้ตามร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปนะคะ ใครที่มีดอกเถาวัลย์หลงที่ออกดอกปีนี้ก็อย่าลืมนี่เราเอาใบ มาหนึ่งใบแล้วก็ เด็ดดอกเข้ามาหนึ่งดอก เดี๋ยวเราจะ แช่ ไหนๆจะแช่น้ำมันจันทร์แล้ว ถ้าวรากรสมุนไพรจะแช่แค่ตัวใดตัวหนึ่งก็คงไม่ใช่อะเนาะด้วยความที่เรา ก็มีว่านเยอะมากเป็นร้อยๆตัว เราก็เอาสัก3หลงเอาให้หลงงงงวยกันไปเลยเมื่อกี้เถาวัลย์หลงแล้วเนาะหลงที่2ว่านเสาหลงอันนี้เราเลือกต้นเขียวเพราะหายาก แล้วก็มีฤทธิ์ที่แรงนะคะ เสาหลงก็จะมีต้นเขียวกับต้นแดงเดี๋ยวเราจะแนบคลิปให้ดูเพราะเราเคยพูดถึงคลิปแล้วส่วนที่ ใช้ประโยชน์ของสาวหลงนะจริงๆใช้ทุกส่วนแต่เราจะเลือกใช้ส่วนของรากเพราะว่า ฤทธิ์จะแรงที่สุดเนื่องจากสาวหลงนี่เป็นว่านที่ออกดอกยากมากนะคะอย่าลืมจุดสังเกตของสาวหลงนะคะ จุดสังเกตที่1ก็คือใต้ใบมีขนที่นุ่ม นุ่มเลยนะคะนุ่มละเอียดเพราะบาง ว่านบางตัวถึงมีขนแต่เป็นขนหยาบแต่ ว่านเสาหลงเนี่ยขนเขาจะนุ่มมากนุ่มเหมือนกำมะหยี่เลยแล้วก็เด็ดใบดูมาขยี้ดมจะมีกลิ่นหอมที่หอมมาก นะคะต้องมาดมของจริงดูสักครั้งหนึ่งแล้วก็จดจำเอาไว้นะคะ ถ้าเป็นทางโคราชเนี่ย เราทราบมาว่าท่านอัยการ ซึ่งก็ไม่ได้ คนที่เล่าให้เราฟังก็ไม่ได้บอกข้อมูลละเอียดนะคะทราบแต่ว่าเป็นอัยการของโคราชเนี่ยท่านจะเอาใบของสาวหลงเนี่ย3ใบใส่กระเป๋าตังค์นะคะเพื่อไม่ให้เงินทองขาดมือ เดี๋ยวเราจะเอารากของสาวหลง ส่วนอีกหนึ่งหลงที่เราจะเอาใส่แช่ในน้ำมันจันทร์ด้วยก็คือ เครือสาวหลงหรือเส้นผมนางไม้นะคะ เราจะใส่ไปใน น้ำมันจันทร์ด้วยก็เท่ากับ3หลงหลงแล้วหลงอีก หลงให้หัวปักหัวปั๊มเลย เดี๋ยวเราจะเก็บ ไปใส่ ทีนี้ก็ได้ครบสามหลงแล้วนะคะอันนี้คือเถาวัลย์หลงเนาะที่พาไปเก็บเมื่อกี้อันนี้สาวหลงเราจะใช้ส่วนราก ที่เขา แทงไปเรื่อยๆแล้วจะกลายเป็นต้นอ่อนขึ้นมาใหม่เราจะตัดส่วนรากแช่น้ำมันจันทร์นะคะแล้วก็ ส่วนของเครือสาวหลงหรือเส้นผมนางไม้ 3อย่างนี้เราจะเอาแช่น้ำมันจันทร์แล้วเดี๋ยวเรา จะอ่านสรรพคุณให้ฟังว่า ดีอย่างไร อันนี้เราก็แช่เสร็จแล้วนะคะครบ3หลงแล้ว <laughs> ให้หลงให้หัวปากหัวปั๊มเลยก็คือดอกและใบของเถาวัลย์หลงแล้วก็ เครือสาวหลงแล้วก็รากของ ว่านสาวหลงนะคะ ครบ3หลง เพราะว่า แต่ละตัวฤทธิ์แรงมากแล้วยิ่งเอามาบวกฤทธิ์กันเนาะ ทีนี้มี สรรพคุณหรือมี ความเชื่อว่าอย่างไรบ้างเรามาดู ปรากฏอยู่ในตำราต้องขออภัยที่ตำราท่าน ด้วยความที่มันเก่าแล้วเราก็เปิดอ่านบ่อยมากมันเลย เริ่มจะหลุดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยละตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธีนะคะนอกจากท่านจะบรรยายเรื่องของว่านแล้วท่านยังบรรยาย ต้นไม้สมุนไพรและไม้มงคลอื่นๆที่ไม่ใช่ว่านนะคะอย่างเช่นเพชรพญาไฟเนี่ยโป่งฟ้าโลดทนงแดง พญาเล็บคุดพวกเนี้ยไม่ใช่ว่านนะคะรากเสือชะงักอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ท่านบรรยายเรื่องของเถาวัลย์หลงนะคะ ตัวที่เราเอาดอกกับเอาใบมาแช่เนี่ยท่านบรรยายไว้ว่า ต้นใบเถาใบคล้ายใบย่านางแต่ใบบางกว่า ท้องใบ มีพลายประหลอดเป็นมัน เงา เถาคล้ายเถา สลิดเป็นปล้องห่างๆเพราะเถาวัลย์หลงชนิดนี้ มีสองชื่อ อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเถาหมาหลงโบราณเคยเล่าไว้ว่านี่ขนาดตำราเล่มนี้เก่านะก็ยังพูดถึงโบราณกว่านั้นเพราะฉะนั้นก็แปลว่าการใช้เถาวัลย์หลงอ่ะใช้กันมานานมากนะคะ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ อยู่ทางอำเภออุตรดิตถ์เพราะเป็นเมืองลับแล แต่สมัยนี้หายาก หรือ ยากที่จะรู้จัก เพราะ เถาวัลย์หลงนี้มีสองชนิด ชนิดดอกขาวตัวผู้ชนิดดอกม่วงตัวเมียคือเรื่องสีดอกเนี่ย ในปัจจุบันนะคะจะเรียกว่าดอกสีม่วงเป็นตัวผู้และดอกสีขาวเป็นตัวเมีย เป็นอะไรอย่างเดียวที่ มีการเรียกกลับไปกลับมานะคะอันนี้ตาเชยเคยบรรยายเอาไว้ว่าตาเชยรับได้กับการที่จะเรียกว่ารับได้หรือว่าเข้าใจได้ดีกว่าเนาะเข้าใจได้ว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยถึงเรียกดอกสีม่วงว่าเป็นตัวผู้แล้วดอกสีขาวว่าเป็นตัวเมียเพราะอะไรที่ออกโทนสีจัดกว่า ถ้ามันมี2ชนิดผู้เมียนะคะ ตัวที่สีจัดกว่าน่ะ มักจะเป็นตัวผู้เสมอ แต่ในเมื่อตำราระบุไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้น เราว่าเนาะด้วยความที่ผู้เมียปัจจุบันกับผู้เมียโบราณเนี่ย ถูกเรียกสลับกัน เรายึดสีดอกเป็นหลักก็ได้นะคะ ก็คือจะมีเถาวัลย์หลงดอกสีขาวกับเถาวัลย์หลงดอกสีม่วงนะคะ ต้นใบเถาเหมือนกันสรรพคุณใช้ ถ้าได้ทั้งสองอย่างดีมากปลูกไว้กับบ้านตามซุ้มประตู ลอดเข้าลอดออก ถ้าผู้ใดลอดไปแล้วจะทำให้เกิดงวยงงหลงไหลหรืออีกประการหนึ่งทำให้เกิดความเมตตาสงสารแก่ผู้ปลูก แต่ในตำราโบราณท่านกล่าวไว้ว่าถ้าผู้ใดพบเห็นในป่า ไปข้ามเข้าอาจทำให้เกิดงวยงงหลงไหลกลับบ้านไม่ถูก หรือเรียกว่าหลงป่า ถ้าผู้ใดปลูกได้เหมาะสมจะต้องปลูกทั้งผู้ตัวเมีย ว่านชนิดนี้ใช้ได้ทั้งใบต้นดอกนะคะ อันนี้เราก็ทำสำหรับพกเนาะ แต่การปลูกเนี่ย ปลูกไว้ดีที่สุดก็คือตามร้านอาหารที่เราอยากให้คนนั่งนานๆ แต่เราเลือกเถาวัลย์หลงป่า เพราะว่าเขาเป็นทั้งตัวผู้และตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกัน เราจะเห็นว่าดอกเป็นสีม่วง แต่ว่าพลายประหลอดเขากลับเป็นสีขาวนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่ามี2ฤทธิ์อยู่ในต้นเดียวกันอยู่แล้ว แล้วแน่นอนว่าของป่าของจากธรรมชาติก็ย่อมต้องแรงกว่าอยู่แล้ว ทีนี้มาดูเครือสาวหลงที่เหมือนเส้นผมนางไม้นะคะ เครือสาวหลงท่านบรรยายเอาไว้ว่าเครือสาวหลง เครือสาวหลงเป็นเส้นเล็กๆเท่าเส้นผม มีสองชนิดดำกับแดงเป็นของกายสิทธิ์หาได้ยาก ถ้าเป็นเครือสาวหลงที่แท้จริงเอามาแช่กับน้ำมันอาจจะงอกได้ มีกิ่งเลื้อยไปเหมือนเส้นผม ถ้าเอารากทั้งดำและแดงไปผสมเข้ากับสิ่งต่างๆ จะเป็นสิ่งอะไรก็ตามย่อมจะเกิดเมตตามหานิยม หรืองวยงงเคิบเคิมหลงไหลหรือเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ติดตัวไว้หรือจะผสมกับสีผึ้งก็ได้ แป้งหอมก็ได้ น้ำมันจันทร์ก็ได้ ว่านทุกชนิดก็ได้ บททำพระเป็นเครื่องรางของขลังก็ได้ สุดแท้แต่ท่านจะปรารถนาใช้ตามความต้องการของท่าน ใช้ได้ผลทั่วประการ เพราะเป็นของกายสิทธิ์หาค่าไม่ได้ เถาวัลย์หลง ว่านเสาหลง เครือเสาหลง ว่านดอกทอง ว่านเสน่ห์จันทอง ของ5อย่างนี้ รวมกันเข้าแล้วเป็นยอดมหานิยม เป็นยอดมหาเสน่ห์ เป็นพระยาเทครัว แต่ความที่ว่าสำหรับเรานะคะ ว่านดอกทองต้นจริง กับเสน่ห์จันทองต้นจริง ยังไม่เจอเพราะฉะนั้นเราคงจะได้สามหลงไปก่อนนะคะอีก2ตัวเนี่ย มัน หาต้นจริงไม่เจอใน สำหรับเรานะ เราจะไม่ยึดตามที่ขายกันมากมายอยู่ในท้องตลาดเพราะว่ามันไม่ สรรพคุณไม่ตรงกับตำราหรือลักษณะไม่ตรงกับตำราเราก็ จะถือว่าสำหรับเราไม่ใช่นะคะแต่สำหรับคนอื่นใช่ก็ไม่ว่ากันเนาะอ่ะเรามาดูเรื่องของ ว่านสาวหลงค่ะบรรยายเอาไว้ว่าใบเหมือนใบข่าแต่ปลายใบแหลม กว่าใบข่าต้นเหมือนต้นข่าหัวเหมือนตะไคร้ รากเหมือนรากหญ้าคาหรือหัวคล้ายหญ้าชนกาศรากนี้ยาวมาก เลื้อยไปตามผิวดินว่านชนิดนี้หายากมักจะมีอยู่ที่ทางจังหวัดกระบินบุรีว่านต้นนี้หอมทั้งใบหอมทั้งต้น หอมทั้งรากดอกเป็น พวกพวก เหมือนช่อพริกไทยจริงๆแล้วคงจะเป็นดอกเป็นพวงๆเนาะเหมือนช่อพริกไทย ดอกมีสีเหลืองกลิ่นหอมมากถ้าผู้ใดพบเห็นนำมาปลูกไว้กับบ้าน หรือร้านค้า หรือบริษัทห้างร้านต่างๆหรือปราสาทในเขตพระราชวังจึงจะสมควรเพราะว่านตัวนี้ใบต้นดอก ไม่เป็นเสนียดจังไร เป็นแต่เมตตามหานิยมโดยมากคณาจารย์ครั้งโบราณท่านกล่าวไว้ว่าว่านต้นนี้ ถ้าที่ดีแล้วเอารากมาฝนหรือบดเป็นผงผสมกับสีผึ้งเหมือนแช่หรือแช่น้ำมันจันทร์ หรือแต่รากอย่างเดียวติดตัวไปผู้คนทั้งเมืองย่อมจะรักและหลงงงงวยทั้งสิ้นว่านชนิดนี้บางคณาจารย์เรียกว่าว่านฤาษีประสม บางคณาจารย์ เรียกว่าว่านสาวหลงมีในตำราสมุดข่อยหรืออีกในหนึ่งเรียกว่าฤาษีสร้างผู้ใดปลูกไว้กับบ้านย่อมเป็นสิริมงคลเป็นเมตตามหานิยมเป็นยอดแห่งมหาเสน่ห์เป็นพระยาเทครัวเป็นยอดแห่งผงอิทธิเจใช้ได้ทุกอย่างวิเศษนักเมื่อจะใช้ว่านนี้ ผสมกับสีผึ้งสีปากให้ว่าคาถาดังนี้มะอาอุพุทธสังมิจิเจรุนิ นะ ชะลิติ อิสวาสุอิทธิเจตะโส อาคัจฉาหิ ติวัตตโพสัมมาสัมมานาชาลิติ ปิยังมามะเจ็ดคาบเสกขี้ผึ้งสีปาก เวลาปลูกต้องปลูกวันจันทร์ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเมื่อปลูกแล้วอธิษฐานตามความประสงค์ ตีค่าไว้แสนพันตำลึงทองนั่นแหละค่ะคือเหตุผลที่เราเลือกรากของว่านเสาหลงแล้วก็เป็นว่านเสาหลงชนิดต้นเขียวที่หายากนะคะเอามาใส่ เดี๋ยวเราก็ จะแนบ ข้อมูล นะคะจากที่เราอ่านมาแล้วทั้งหมดนะเข้าไปไว้ในคลิปนะคะให้ได้อ่านได้ ศึกษากันส่วน เถาวัลย์หลง ดอกเถาวัลย์หลงดอกและใบเถาวัลย์หลงนะคะแล้วก็รากของว่านเสาหลงชนิดต้นขาวแล้วก็ เส้นผมนางไม้หรือเครือสาวหลง3อย่างนี้ ถ้าใครสนใจที่จะบูชาอันนี้ราคาขวดละ399นะคะเราจะทำแค่20ขวด เพราะว่า ดอกของเขานี่ก็คงอยู่ได้อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะ ร่วงหมด นะคะก็ จะทำแค่20ขวดเพราะว่าเรามีเครือสาวหลงจำกัดมากเราก็ไม่อยากใช้จนหมดก็จะแบ่งปันแค่นั้นพอคือ20ขวดในราคาขวดละ399บาทถ้าใครสนใจอยากได้ของแรงแบบนี้ก็ทักถามกันเข้ามาได้ที่ ID Line ที่อยู่ข้างท้ายคลิปนี้นะคะแล้วท่านใดที่มีว่านช้างผสมโขงก็แล้วแต่ ก็สามารถใส่ไปแทนได้เราคิดว่าน่าจะแทนเสน่ห์จันทองได้เพราะว่าช้างผสมโขงเนี่ย ฤทธิ์ก็ไม่ธรรมดาเลยแล้วใครที่อยากจะใส่ หาว่านดอกทองตัวจริงไม่ได้จะใส่ ว่านมหาเสน่ห์ก็ได้หรือว่าถ้าจะให้ดีก็คือดินสอฤาษีซึ่งหาง่ายกว่าเนี่ยและฤทธิ์เทียบเท่ากันกับว่านดอกทอง ก็ใส่เข้าไปได้ นะคะแต่เราขอใส่3ตัวหลัก ตามชื่อของมันคือ3หลงนี้ นะคะในราคา399 บาทก็ทักกันเข้ามานะคะมีแบ่งปันนิดหน่อยเพียง20ขวดแล้วก็นอกจากคาถาที่เราอ่านให้ฟังแล้วเราจะ แนบคาถา ที่ใช้กับ ไม้ใหญ่แย้นะคะ คาถาที่ใช้กับไม้ใหญ่แย้ทั้งส่วนของชิ้นไม้และส่วนของดอกนะคะเพราะว่าคาถาเนี่ยสามารถใช้ด้วยกันได้กับไม้มงคลต่างๆด้วยความที่เราเห็น สรรพคุณ เห็นมีผู้มีประสบการณ์จากการใช้คาถานั้นโดยตรงอยู่แล้วมาประกอบกับ ว่านหรือไม้มงคลที่มีความเชื่อกันมาแต่โบราณก็จะยิ่งเสริมโชคลาภ หรือเมตตาค้าขายให้กับเรามากยิ่งขึ้น ก็ จะแถมให้ไปกับทุกท่านที่ สั่งซื้อสั่งบูชาน้ำมันจันทร์ แช่สามหลงของเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปของเรามาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะทุกคำแนะนำต่างๆ ที่ มีให้นะคะแล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะคะหรือใครที่ สนใจที่จะเอาไป พกติดตัว เรียกโชคลาภเมตตาค้าขายก็ทักกันเข้ามาได้นะคะที่ ID ละไลน์ที่อยู่ข้างล่างคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดี